ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ต้องบอกเลยว่าเขมรจนตรอกฮุนเซนเนี่ยผวาถึงขั้นตรอมใจเร่งหาพันธมิตรนะครับพร้อมกับอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราครับเขมรก็กลุ้มใจหนักหลังจากที่กองทัพไทยเราเนี่ยจัดชุดลาดตระเวนแบบใหญ่ซึ่งกลายเป็นว่าเขมรได้แค่มองไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้พูดคุยด้วยเป็นการแก้เกมเป็นการแก้เผ็ดที่สุดยอดมากๆกับบริเวณแนวหน้าของฝั่งไทยเราพร้อมกับยังมีการมาอัปเดตนะครับบริเวณบริธรรมดาที่ปิดสิ้น 100% กับ50 ตู้ระยะทาง300 เมตรจัดการแบบเด็ดขาดแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนกับแนวชายแดนของไทยเราครับที่เรียกได้ว่าในโซนกองทัพภาคที่2ครับก็มีรายงานออกมาจากกลุ่มของเขมรเองนะครับที่มีการตุนเสบียงและประกาศชัดเจนว่าจะตุนไว้ใช้เนี่ยระยะเวลาประมาณ7วันตอนนี้ในภาพในคลิปเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเขมรมีการตุนเสบียงมีการขนกำลังมีการแบบสร้างบังเกอร์ที่แข็งแรงเข้มข้นมากกว่าเดิมพร้อมกับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวออกมาก็คือเขมรเนี่ยขุดได้แล้วนะครับกับการเจาะหินเป็นโพรงเข้าไปเหมือนถ้ำเลยนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องระวังเป็นอย่างสูงเพราะเขมรชอบและก็เก่งมากๆกับเรื่องนี้แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ก่อกวนเราไม่เลิกเลยก็คือล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยเขมรครับมีการเผาป่าตามแนวชายแดนแบบใหญ่เลยนะครับเป็นวงกว้างเลยนะควันเนี่ยฟุ้งกระจายไปบนท้องฟ้าซึ่งมาส่งผลแน่นอนกับทหารไทยเราครับที่ต้องสูดดมกลิ่นควันแบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขมรจะเผาไปทำไมแล้วไม่ใช่แค่ชาวบ้านเขมรนะครับแต่ว่าเป็นทหารเขมรนะที่เผาป่าบริเวณพื้นที่ใกล้แนวเขตชายแดนและการประเมินสถานการณ์ล่าสุดออกมาครับกลายเป็นว่าก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างสูงอยู่เพราะเขมรมีการเร่งเสริมอาวุธเหมือนกันซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับว่ากัมพูชาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการปะทะในอนาคตที่เข้มข้นมากกว่าเดิมก็ได้เพราะว่าสิ่งที่น่ากังวลตอนนี้เนี่ยฮุนเซนเหมือนจะมีการเร่งจัดหาอาวุธที่สามารถโจมตีหรือว่าก่อกวนเครื่องบินได้เนื่องจากฝ่ายเขมรเองครับเขามองว่าเสียเปรียบไทยเราอย่างมากนะในสื่อเขมรหลายสื่อครับก็ตีพ้องเห็นตรงกันว่าเสียเปรียบไทยเราด้านกำลังทางอากาศเพราะว่าไทยเรามีเครื่องบินรบที่ทันสมัยและมีความแม่นยำสูงในการปฏิบัติการซึ่งก็มีการประเมินออกมานะครับว่ามันอาจจะมีสัญญาณสำคัญก็ได้แบบมีนัยยะที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอาจจะเล่นแง่รบนอกแบบช่วงนี้เนี่ยเร่งสร้างบังเกอร์เร่งจัดหาอาวุธและก็เร่งเสริมคนเสริมกำลังอย่างที่ผมบอกเกณฑ์ทหารเนี่ยรอบที่4ไปแล้วแล้วช่วงนี้ก็มีหลายต่อหลายจุดที่ปะทุขึ้นมานะครับทั้งการลาดตระเวนหรือแม้แต่ในพื้นที่ธรรมดาที่เราเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยปิดตาไป300เมตรนะครับก็เป็นวงกว้างเลยนะมันทำให้เขมรเนี่ยรู้สึกว่าจะฉุนและก็เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะทุนจีนสีเทาที่เดินนำหน้าทหารเขมรเดินนำหน้าคณะ AOD เข้ามาเลยน่าจะอีกไม่นานครับฮุนเซนอาจจะมีการก่อตั้งม็อบขึ้นมาก็ได้แต่อย่างที่บอกแหละการที่เรานำตู้คอนเทนเนอร์มาวางไว้แบบนี้เนี่ยมันสามารถลดช่องว่างและก็ลดการประจันหน้ากันได้ถึงแม้ว่าเขมรจะมีการยั่วยุอย่างไรก็ตามแต่ก็เข้าไม่ถึงพื้นที่อยู่ดีนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับแล้วสถานการณ์แนวชายแดนเนี่ยเราก็ไม่น่าไว้วางใจนะโดยก็ทำให้ การลาดตระเวนของไทยเราเนี่ยใช้กำลังพลที่เหมือนจะเยอะมากขึ้นนะครับซึ่งก็ปรากฏคลิปออกมาจากฝั่งของเขมรแหละที่ไม่กล้าเข้ามาใกล้นะพอเห็นไทยเราลาดตระเวนเพราะเราเองก็เล่นบทโหดเหมือนกันนะครับหลายครั้งหลายคราเนี่ยเขมรก็ต้องถอยนะทีแรกเนี่ยเขมรไม่ค่อยมีอาการแบบนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยกลัวทหารไทยเราครับแต่พอเราเริ่มลาดตระเวนเยอะขึ้นเนี่ยเริ่มมีความแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นเขมรก็เริ่มถอยเหมือนกันเริ่มมีผวาเหมือนกันซึ่งก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยเราก็น่าจะรู้แหละว่าทิศทางเขมรจะเป็นอย่างไรเอาล่ะเดี๋ยวเรามาติดตามต่ออีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮุนเซนโอ้โหล่าสุดเนี่ยเร่งหาพันธมิตรกันยกใหญ่หลังจากหลายๆชาติเนี่ยไม่เข้าข้างเขมรเลยมีเพียงแค่บริจาคเงินเล็กน้อยเพื่อรักษาความสัมพันธ์เท่านั้นแต่ฮุนเซนเนี่ยกลายเป็นเชิญทั้งลาวเชิญทั้งเวียดนามเข้ามาร่วมสร้างสัมพันธ์กันเพื่อให้ไทยดูหรือเปล่าโดยก็เป็นฝั่งของเวียดนามนะครับที่ร่วมกับฮุนเซนนะและก็ยังมีเลขาธิการใหญ่ของลาวอีกนะครับที่เป็นประธานพบปะผู้นำของทั้ง3ประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามและดูเหมือนฮุนเซนจะแสดงนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเวียดนามกับลาวเนี่ยใกล้กับไทยเราแล้วก็ใกล้กับฝั่งเขมรคือเชื่อเหลือเกินนะครับว่าฮุนเซนตอนนี้หนีไม่ออกทำอะไรไม่ได้นะครับดูแล้วเนี่ยจะพยายามติดต่อสื่อสารกับประเทศอื่นๆเยอะมากกับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นปากีสถานนะครับอินเดียลาวเวียดนามหรือว่าอีกหลายต่อหลายชาติเนี่ยฮุนเซนรู้สึกว่าจะมีส่วนสำคัญในการพบปะซึ่งก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการเติมพันธมิตรเพื่อที่จะซื้ออาวุธเข้ามาก็ได้เพราะอย่างที่บอกแหละฮุนเซนเนี่ยเราไว้ใจไม่ได้นะเรื่องทางการทูตเนี่ยฮุนเซนเขาเป็นต่ออยู่แล้วเพราะอยู่ในอำนาจเขมรเนี่ยมากกว่า40ปีแล้วประกอบกับการย้ำความสัมพันธ์กับลาวกับเวียดนามแบบนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการให้ไทยดูว่าเนี่ยเวียดนามกับลาวก็อยู่เคียงข้างฉันเหมือนกันซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดมีการปะทะกันขึ้นมาอีกรอบเนี่ยลาวกับเวียดนามก็ไม่สนใจเขมรเหมือนกันอย่างกับ2รอบที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีใครช่วยเขมรเลยเวียดนามก็มาพบปะกับไทยเราเยอะมากแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญที่สุดกับกรณีนี้นะครับคือล่าสุดเนี่ยคนเขมรตั้งคำถามถึงฮุนเซนตั้งคำถามถึงกัมพูชาว่าชนะไทยเราได้อย่างไรแล้วเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงหรือไม่ในสื่อเขมรหลายสำนักเลยครับบอกว่ากัมพูชาสมัยฮุนเซนเนี่ยสามารถเอาชนะไทยเราได้แต่ก็มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นมาเยอะมากว่าหนังสือที่กัมพูชาชนะไทยเนี่ยมันเป็นจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาโอ้โหผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าฮุนเซนถึงขั้นออกหนังสือมาเลยว่าชนะไทยเราในการรบทั้งสองรอบแต่เรียกว่าถูกวิจารณ์หนักจากฝ่ายค้านเป็นจำนวนมากนะครับว่าเป็นงานเชิดชูเกียรติฮุนเซนเท่านั้นเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จทางการเมืองและก็ปูทางความชอบธรรมให้กับการสืบทอดอำนาจของฮุนเซนมากกว่าจะสะท้อนข้อเท็จจริงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเนื้อหาหนังสือครับก็นิยามออกมาพยายามเสนอออกมาว่าแม้ว่ากัมพูชาเนี่ยจะไม่ได้ชนะทางทหารแต่การต้านทานจนหยุดยิงได้2ครั้งเนี่ยและก็มีการใช้ยุทธศาสตร์ทางการทูตทางกฎหมายระหว่างประเทศมันก็คือชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์สำคัญที่เป็นแนวคิดเงียบแต่ไม่ถอยที่เน้นสันติวิธีการปกป้องชีวิตทหารและก็ประชาชนแทนการสู้รบแบบตรงๆโอ้โหเขียนมาได้นะครับว่าต่อต้านหรือว่าต้านทานการ ยิงของไทยเราเนี่ยถึง2ครั้ง2คราตีแตกไปหลายฐานเหมือนกันแต่เขมรไม่มีการเขียนขึ้นมาซึ่งอย่างไรก็ตามครับฝ่ายตรงข้ามของฮุนเซนเนี่ยก็โจมตีต่อก็มองต่างออกมาความจริงก็คือกัมพูชาเนี่ยต้องล่าถอยและก็คืนพื้นที่ให้กับไทยเราทำให้ตอนนี้ชาวกัมพูชาหลายพันคนครับต้องย้ายถิ่นฐานแล้วก็กล่าวหาว่าหนังสือที่ฮุนเซนสร้างขึ้นมานั้นเนี่ยมันเป็นโฆษณาชวนเชื่อบิดเบือนประวัติศาสตร์ครับและอาจถูกนำไปใช้ปลูกฝังเยาวชนแต่เรื่องนี้มันโต้กันหนักนะครับฝั่งของฮุนเซนฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็ตอบกลับมาเหมือนกันว่าด้วยศักยภาพประเทศที่เล็กกว่าไทยมากเนี่ยและก็การรักษาดินแดนและหลีกเลี่ยงความสูญเสียได้เป็นจำนวนมากเนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญในบริบทของกัมพูชาแล้วเพราะว่าการหยุดยิง2ครั้งเนี่ยคือความสำเร็จที่เกินคาดมากๆอันนี้ก็เป็นข้อโต้แย้งออกมาครับแต่เหมือนฟังไม่ขึ้นนะก็บอกว่าประเทศเล็กกว่า การสูญเสียน้อยแต่ว่าสูญเสียเนี่ยเยอะกว่าไทยเราน่าจะ10เท่าเลยนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยอย่างต่ำๆมีอยู่แล้ว 2,000 ส่วนรอบที่2เนี่ยมินๆเลยก็น่าจะเกือบถึงพันนะครับที่มีการปะทะกันหนักแต่ก็ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีการยืนยันออกมาเหมือนกันส่วนอีกกรณีหนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับคือถึงแม้ว่าฮุนเซนเนี่ยจะออกไปหาพันธมิตรต่างๆแต่ว่าสื่อของเขมรก็ยังเล่นเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับกับรายงานนี้ก็คือเขมรเนี่ยมีการดึงดราม่าอ้างว่าถูก F-16 ของไทยเราทิ้งระเบิดถล่มสะพานทำประชาชนเนี่ยเดือดร้อนหนักมีการฟ้องสื่อแล้วมีการตีข่าวใหญ่ออกมาอีกแล้วถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะตีข่าวใหญ่มาประมาณ3ครั้ง3คราวได้เรียกว่าเขมรเรียกคะแนนสงสารเต็มเปี่ยมเลยครับช่วงเวลานี้เพราะล่าสุดสำนักข่าว Fresh News นะครับสื่อออนไลน์ของกัมพูชาเนี่ยออกมารายงานว่าสะพานที่โดนไทยเราถล่มด้วยเครื่องบินรบเนี่ยตอนนี้ไม่มีเส้นทางขนส่งสินค้าทางการเกษตรและก็เร่งซ่อมแซมถนนแบบเร่งด่วนซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดปูซาดครับเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงของเขมรที่จะส่งผ่านไปเมืองธรรมดาที่รบกับไทยเราก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็อยู่ห่างจากชายแดนเนี่ยประมาณ 8.5 กิโลเมตรเราก็มีการตรวจการได้และก็เห็นชัดเจนว่าเขมรนั้นส่งกำลังมาจริงๆก็เลยถล่มสะพานบึ้มเข้าไปถล่มรอบแรกเนี่ยเขมรก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับจนเราต้องเร่งถล่มรอบที่2เป็นเหตุผลให้สะพานขาดออกจากกันครับแล้วเขมรจะมาใช้ท่าทีน่าสงสารเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เนื่องจากเขาเนี่ยทำการที่จะเติมคนจากจุดนี้นี่เองแต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันครับว่าทำไมเขมรถึงมีการฟ้องร้องสื่อมากมายขนาดนี้ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยก็เพิ่งฟ้องร้องไปรอบนึงแล้วก็เหมือนจะตีข่าวกระพือข่าวขึ้นมาเพื่อที่จะอยากได้คะแนนสงสารจากต่างประเทศและก็อยากได้เงินเนี่ยบริจาคจากต่างประเทศด้วยซึ่งก็มีหลายชาติที่หลงเกมเขมรนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาที่บริจาคให้กับฝั่งของเขมรเองฮุนเซนเนี่ยยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวก็เป็นการอัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันครับหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขมรคงจะมีนัยยะอะไรบางอย่างโดยเฉพาะการยั่วยุตามแนวชายแดนนะครับยังคงลาดตระเวนเดินชนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเราเนี่ยระมัดระวังอย่างถึงที่สุดแล้วก็เข้มงวดอย่างถึงที่สุดเหมือนกันก็คงต้องรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย